ไม่น่าหายตาไปนานพี่ เตะ อยุธยา เอา โอ้โห
จากเขาพร้อมนะ ข้าวย่อยแล้วนะฮะ
สวยสวยอะไร
ไอ้ตัวเล็กมึงจับภาพแว่นผู้บรรยายกูหน่อยเนี่ย โอเคฝากขอโทษกันขอบคุณมากครับนั่นแหละสวยงาม นะใครเห็นใครชมใครเห็นใครชอบนะ เฮ้ยวันนี้เรายังไม่เห็นความผู้ใหญ่เก่งใช่ไหมยัง น่าจะมีการบาดเจ็บใจครับ นะฮะ แต่ผมชอบภาวะผู้นำสูงมาก รับผิดชอบทุกอย่างที่ทำท้องไว้ใช่ครับไปกันต่อเชิญ
เอา
แม่มีเก๊กด้วย
เอาแล้วก็ไปครับไปกันต่อนะครับคู่นี้นะครับอนุชาวัตถุก่อสร้าง
ใครมีไม้หน้าสามไหมครับ
ทำไมฮะ
ตวัดแว่นในร่วงหน่อยได้ไหมฮะ แว่นผู้บรรยายผมเนี่ยแหละ เอาไป
แต่ในดัดใจลูกนี้ เอาแล้วครับปีดาเกี่ยวมาครับจังหวะสองครับแพนนกรซ้ายครับหักมาขวาครับลูกนี้ เจ้าปอนยัดมาลูกนี้ก็มา ตรงนี้ออก
สวยสวยสวย
ได้ลูกเตะมุมครับอยู่ที่ทางด้าน
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
ระบบไส้เกียว ตรงนี้ด้านพี่อ้ำครับ พี่อ้ำวางมาจังหวะนี้ครับชกทิ้งออกมาได้ครับแล้วใส่ขวา โอ้ยเอาละครับ
สวยสวยปอนสวยสวย
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่เดี๋ยวโคปูนไปแต่เช้าเลยนะผู้ใหญ่
กักเลยกักเลยกักเลย
กลับนู่นเลย6 ทุ่ม
ไม่ได้เดี๋ยวสออ้อมมาเอา อ๋อ ไม่เราไม่กิน
เข้าทุกอย่างเลยครับ อ๋อ
ตายเลยถ้าจะเข้าทุกอย่างเลยสออ้อม